อ่า
ดูลูกใช่ไหมล่ะ
สายหมอกขึ้นแล้วลงไม่ได้
โรงเรียนหนักไงคือ
กระโดดลงมา
ถ้าไปก็ไปเที่ยวคนเดียวก็อย่างว่าน้องก็ไม่
ไม่สนุก
กระโดดลงมาสายหมอกลงไม่ได้เดี๋ยว
มันเรียนนะแล้วไปเที่ยวแล้วลูกมันนั่งอยู่บ้านไปเรียนก็อย่างว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าแฟนอยู่ไปเที่ยวกับแฟน
อย่าพึ่ง มาลงมา
แต่ถ้าไปคนเดียวแล้วแบบว่า
ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
ยังไงก็ไม่รู้อะ
เออ
หืม
ก็คิดว่าจะให้แบบชวนครอบครัวไปแจ้งล่วงหน้าอย่างนี้ เพราะเองบอกไปบ่อยใช่ไหมล่ะ
ขึ้นไปทำอะไรลงมา มา
น่าจะไป
มา มาลงมาเร็ว
น่าจะไปเมื่อก่อนนะแต่ว่าหลังๆไม่ได้ไป
คิดว่ามัน
เราเรียน
สายหมอกขึ้นแล้วลงไม่ได้นะคะ
คิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนไป
อืม
เองไปมาแล้วก็มา
กระโดดลงมา
เพื่อนมันชวน ที่กูเล่ามาว่าบ้าน เพื่อนกูไป รื้อแล้วมันอยู่ตรงเชียงของ
กระโดดลงมาเลยเร็วเร็ว
เชียงของมีติด
ลงมาค่ะลงมา
อืมเรื่องของอืม
นั่นเลย จะไปก็
อืม
บ้านเพื่อนเนี่ยมันไป เรียกอะไร
นางกลัวลงไม่ได้
ที่ไว้เสร็จแล้ว
มาลงมา
อืมอืม
ก็ใจดี
ลงมาเลยลงมาเลย เร็วค่ะเร็วลงมาลงมา
ชวนไปหลายรอบแล้วปีนี้ว่าจะไปไม่รู้จะได้ไปหรือ
เชียงของเหรอ
ไป
นั่งสง่างาม
ใหม่เลย
ใช่เดี๋ยวถือสายแป๊บนะกูช่วยแมวก่อนแมวกูลงจากที่สูงไม่ได้
เดี๋ยว
เอ้ยแมวอะไรลงจากที่สูงไม่ได้
มันร้องเรียกยังไม่ให้ลง
ว่า มันลงได้มันหาทางลงเองมาแล้ว
<laughs> เออ
เดี๋ยวส่งคลิปไปให้ดูทำไมมันถึงลงไม่ได้